Evil presence has found its way into their home.
ความหลอนของภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายในแฟรนไชส์ Conjuring อย่าง The Conjuring Last Rites นะคะก็เรียกได้ว่าได้ใจคอหนังสั่นประสาทไปเต็มๆมาค่ะ วัดจากอะไรคุณผู้ชม วัดจากรายได้เปิดตัวทั่วโลก คือเปิดตัวไปอย่างสวยงามจริง ๆ นะคะ กวาดไปมากถึง 194 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นแท่นเป็นหนังสยองขวัญที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็นับเป็นภาพยนตร์ในจักรวาล Conjuring ที่ทำเงินในสุดสัปดาห์แรกของการเปิดตัวได้สูงที่สุดอีกด้วยค่ะ หากว่านับรายได้ใน Box Office แถบอเมริกาเหนือ The Conjuring Last Rites ก็ยังครองอันดับที่ 3 ของภาพยนตร์สยองขวัญที่ทำรายได้เปิดตัวมากที่สุด เป็นรองค่ะเพียงแค่ It ในปี 2017 แล้วก็ It Chapter 2 ในปี 2019 นั่นเอง ก็ต้องบอกว่าหนังแนวสยองขวัญเนี่ยก็เคยเป็นเหมือนม้านอกสายตาในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคุณผู้ชม หากว่าระยะหลังมานี้กลับทำเงินได้ดีทีเดียวค่ะ อย่างในปีนี้ก็มีหนังสยองขวัญหลายเรื่องที่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่น Sinners แล้วก็ Final Destination Bloodlines นะคะ ซึ่งเขาก็คาดการณ์กันค่ะว่าอาจจะเป็นม้ามืดที่เข้ามาช่วยกอบกู้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ในปีนี้ก็เป็นได้ค่ะ สำหรับภาพยนตร์ที่ครองอันดับที่ 2 บนตาราง Box Office ในสัปดาห์นี้ก็คือหนังเรื่อง Hamilton จากค่ายดิสนีย์นะคะกับรายได้อีก 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามมาด้วย Weapons ค่ะ ที่ก็เก็บไปได้อีก 5.4 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
Where are our children?